Oh my god.
สวัสดีค่ะ สาวๆที่รักทุกคนกับพบกับแอริกะคนเดิมเพิ่มเติมวันนี้คือสวยมากนะคะ เพราะว่าไปอีเวนต์มาค่ะ เยอะมากสนุกมากก็แบบตามไลฟ์สไตล์ของคนแบบ busy people อย่างเราๆอ่ะเนาะแต่ก็วันนี้เนี่ยนอกจากความสวยแล้วเนี่ยไม่พอฉลาดด้วย เพราะว่า product ที่เราจะมารีวิวในวันนี้พูดเลยว่าถูกใจสาวๆทุกคนนะคะ ที่มีไลฟ์สไตล์อย่างนี้ก็คือ จังนี่เลยนะคะ Sunday Store Oxy Baby ตัวนี้นะคะหนึ่งเดียวที่จะล้างเมคอัพได้หมดจดสะอาดเวอร์นะคะ คือออกไปจากหน้าเราให้หมดเลย ประหยัดเวลามากด้วย แล้วก็ตัวเนี้ย one and done นะจ๊ะ ก็คือเขามาครบอย่างนี้แล้วแหละ ก็อันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ made in Korea ค่ะที่รักไม่พูดเยอะเพราะเราประหยัดเวลา เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวกลับมาล้างหน้าให้ดูกันค่ะหุยทุกคนคะ นี่เราสวยขนาดนี้เลยเหรอคะ อืม ก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว เพราะว่าเตรียมจะมาล้างหน้าให้ทุกคนดูกันไงคะ ก็มานี่เลยในมือแอริกานะคะ Oxy Baby ค่ะ ขวดนี้เนี่ย นอกจากขวดจะสวยแล้วเนี่ย ยังจับถนัดมือด้วยนะคะอ่านี่เปิดให้ดูข้างในนะคะ เขาเป็นหัวปั๊มค่ะ ใช้สะดวกมากปั๊มปั๊มนะคะ ก็ออกมาก็ไม่สกปรกด้วยไม่ต้องเอามือไปควักนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างหน้ากันเลยค่ะ นี่นะคะวิธีใช้เนี่ยง่ายมากก็คือปั๊มเสร็จปุ๊บ ทาลงบนหน้าได้เลยนะคะ อันนี้ ไม่ต้องไม่ต้องใช้น้อยๆนะคะ ใช้ไปเลยแบบจริงจัง ราคาน่ารักนะคะ อันนี้ แล้วก็ใช้แบบนี้เลย ไม่ต้องใส่น้ำอะไรทั้งสิ้น สามารถทาทับบนเมคอัพได้เลย เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนจะเห็นว่า มีฟองขึ้นมาบนหน้าแอริกะอย่างมหัศจรรย์ โดยที่เราไม่ทำอะไรเลย โดยที่ฟองที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นการที่ผลิตภัณฑ์นะคะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะคะ แล้วก็เกิดเป็นฟองขึ้นมา ตัวฟองเนี้ยเข้าไปในผิวของเรานะคะ เข้าไปในรูขุมขนเรา แล้วก็ดึงเอาสิ่งสกปรกออกมา โดยที่เราไม่ต้องถูหน้าแรง ไม่ต้องทำอะไรเลย สบายมากอ่ะในระหว่างนี้ที่ฟองกำลังทำความสะอาดหน้าของเรา เราก็มาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ข้างในกันว่า เฮ้ยเขาใส่อะไรมานะ ทั้งหมดในขวดนี้เป็น natural ingredient ทั้งนั้นเลยนะคะ คืออะไร สารสกัดจากธรรมชาตินั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายตัวมากเลยนะคะ ก็คือเขาใส่มาแบบอัดแน่นไม่กักเลย ขวดนี้นี่เบามากนะคะ พกสะดวกสามารถพกขึ้นเครื่องไปได้นะคะ ใครที่เดินทางบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนั่งเครื่องนานอยากจะล้างหน้า เอาขึ้นไปได้นะ เพราะว่า ห้าสิบมิลลิลิตร ไม่ผิดกฎนะคะ พกขึ้นไปได้เลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น best friend นะคะสำหรับสาวๆที่รักการต่อขนตา เพราะว่าตรงนี้เนี่ยใช้บริเวณล้างเมคอัพตรงตาได้ แล้วก็ไม่ทำลายขนตาที่เราไปต่อมานะคะ เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำมันค่ะ ฉะนั้นหายห่วงนะคะตัวนี้ นี่นะคะเห็นไหมคะ ฟองขึ้นแบบฟูละเอียดมากนะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงตรงจุดที่เป็นปากกับตาที่เมคอัพแน่นๆให้ทุกคนดูกันนะคะ นี่นะคะนวดๆหน่อย ละลายเมคอัพออกมาว่าโอ้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงตรงตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตหลับตานะ เพราะว่าถ้าเราลืมตาไปด้วยล้างไปด้วย เราก็จะดูยอดมนุษย์มาก โอเคนะ ลืม นี่คือคนที่สวยไม่จริง เพราะติดขนตา โอ้ยได้อยู่ ใครบอกไม่สวย นี่สะอาดมาก ไม่มีอะไรแบบตกค้างติดในผ้าเช็ดหน้าเลย ความรู้สึกตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าสบายหน้ามากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ผิวนุ่มมากไม่เอียดนะคะ และที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของ Oxy Baby เนี่ยก็คือกลิ่นหอมๆนะคะ ในขณะที่เราล้างหน้าก็คือกลิ่นหอมดอกลาเวนเดอร์นั่นเอง มาจากสารสกัดของดอกลาเวนเดอร์ที่อยู่ในขวดนะคะ เวลาล้างนะคะถูๆไปเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเราทำสปาให้ตัวเองอยู่ที่บ้าน พูดมาขนาดนี้อยากใช้แล้วละสิ ตามไปซื้อกันได้ที่ ไลน์ at Sunday Store Shop นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ทักไปซื้อมาเลยค่ะ ซื้อกักตุนไว้ก็ได้สำหรับแอริกาในวันนี้ก็คือขอตัววาร์ปไปก่อนแล้ว เพราะว่าทางเนี้ย ยืนโชว์หน้าสวยๆมานานแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่กับคราวหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย